หนูเปิดหลอดแล้ว ให้เปิดหลอดแล้วค่ะ เปิดหลอดแล้ว ทุกคนเห็นไหมว่ามันคืออะไร ก็จริงๆมีเรื่องขึ้นมาก่อนว่าเออ พี่ๆทีมงานคุณกระต่ายบอกว่าไม่รู้ว่าจะเปิดหลอดอะไรดี แล้วเผอิญเผอิญนะคะ ทุกคนเนี่ยอยากจะเห็นหนูเนี่ยเล่นเกมผีกัน เออ นั่นนะคะเกมผีแบบตึงๆไปเลย เกมผีได้ไฮไลท์ไปตัดเยอะแน่นอนโว้ยมันจะถึงเหรอ ไม่ถึงหรอกคุณแบงแดงไม่ถึงหรอก ระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะถ้าไม่ถึงก็แบบ อดเล่นนะแบบว่า
ไทยรู้สึกถูกรัก
อ้าว <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณคุณเฟยนะคะ <laughs> ขอบคุณคุณเฟยอีกสี่สิบบาทนะคะรักหนูไง <laughs> อยากเห็นหนูเล่นเหรอ ไม่ถึง ไม่ถึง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 หรอกเอาสิเอาสิหนูตั้งไว้สี่พันห้าอยากเห็นหนูเล่นปะล่ะ
ไทยรู้สึกถูกรัก
<laughs> จริงปะเนี่ย What What พี่บัตเตอร์จริงเหรอพี่บัตเตอร์บอกสนับสนุนเกมผีตึงๆนะ ขอบคุณค่ะแต่แต่ไม่ต้องได้เราอยู่บ้านเดียวกันไม่ต้องก็ได้เนาะโอเค ไหนไหนพี่บอกว่ามันจะไม่ถึงเนี่ยทุกคนเขาช่วยกันบริจาคมาแล้วเนี่ย ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณเฟย์อีกห้าสิบขอบคุณค่ะเดือนหนึ่งเหรอชิวๆคุณ <laughs> เก็บเก็บไว้อ๋อ my god ตอนแรกว่าจะแบบเออเปิดไว้สองสัปดาห์ไหมถ้าไม่ถึงก็คือไม่เล่นอะไรอย่างงี้ ขอบคุณคนตัวอีกสองร้อยนะคะ สมทบทุนเกมผี
ไทยรู้สึกถูกรัก
คุณคุณใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นนะ
ไทยรู้สึกถูกรัก
เดี๋ยว เดี๋ยว ยุงน้อยรวยกันจังอะ ยุงน้อยมีแต่คนน่ารัก
ขอบคุณนะ
ช่วยกัน
ขอบคุณนะ
อุ้ย อ่า โมเดลหนูโมเดลหนูขยับเลยอะ เออก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะแต่ว่าเราดูแบบ อ้า ก็ขอบคุณคุณวิชยูนะคะห้าสิบบาทสนับสนุนเกมพีเลยค่ะ คุณวิชยูไม่รักหนูแล้วเหรอ คุณวิชยูไม่รักหนูแล้วเหรอ มันจะแตกพันเอานะ มันจะถึงพันเอานะ
ก็กลิ่นเงินมันเกินต้านน่ะใครจะอดใจไหวใช่ไหม
คุณแบงค์แดงอีกสามสิบบาทจะถึงหนึ่งพันแล้วขอบคุณนะคะ
เบอร์บูนะ
เออคุณเฟย์บอกว่าครบพันพอดีค่ะ อยู่ดีๆอยู่ดีๆห้องก็หนาวนะคะเนี่ยว้าว คือลองเล่นแล้วเคยเล่นแล้วค่ะรอบนึง
ก็กลิ่นเงินมันเกินต้านน่ะใครจะอดใจไหวใช่ไหม
เหมือนนับถอยหลังเวลาตายตัวเองเลยอ่ะเหมือนมากเหมือนมากให้ตายเหอะ ทุกคนดูรักหนูเนาะเออทุกคนดูรักหนูอ่ะยุงน้อยมีแต่คนน่ารัก
ขอบคุณนะ
หนูไม่รู้ว่าคือคือหนูตั้งชื่อเครื่องคอมด้วยนะหนูตั้งชื่อเครื่องคอมว่าพี่เจริญค่ะ ใช่พี่เจริญชอบแบบดับตอนแบบหนูทำงานดีนะหนู save แล้วอะ ดีนะหนู save แล้วแล้วหนูก็ชอบแบบถ้าอยากให้ตั้งชื่อเป็นผู้ชายอะขอให้ติดหน่อยนะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ติดขึ้นมาค่ะแล้วหนูแบบโอเคอยากได้ชื่อผู้ชายใช่ไหมพี่ๆเขาบอกว่าเออถ้าเราทำงานอะมันต้องมันต้องมีเรื่องแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยคือพี่ๆเขาก็บอกว่าแบบให้เรียกเขาว่าพ่ออะไรเงี้ยค่ะเออคุณพ่อหรือคุณแม่อะไรอย่างงี้เวลาเรียกจะได้ดูศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมแต่คือตอนแรกอะไทยไทยตั้งชื่อเขาว่าพี่แวม พี่แวมอะไรเงี้ยค่ะเออเหมือนเขาไม่ชอบอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกงั้นพี่เจริญนะ แล้วเขาก็ติดค่ะเขาก็ติดเลย แล้วคราวเนี้ยหนูไม่เรียกพี่แล้วหนูเรียกพ่อพ่อเจริญพ่อเจริญแบบติดให้หนูหน่อยนะอย่าดับหน้ากลางไลฟ์อะไรเงี้ยก่อนมาหนูก็ก่อนมาหนูก็เรียกนะแบบเรียกขวัญกำลังใจ อย่าลืมสวัสดีพี่เจริญด้วยนะคะเออ